รวมความรักของทุกคนเพื่อพ่อของเรา
สัมพันธ์แล้วก็ขอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการสลาตัน
ทำความเข้าใจด้วยความเคารพครับผม
ปั่นไล่เลียงมาเรื่อยๆนะคะจนมาถึงจุดบริเวณนี้ค่ะสะพานพระราม
วาไรตี้ค่ะ ในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นวันที่ 11 ธันวาคม 2558นะคะซึ่งเป็นวัน
8นะคะเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะเป็นสะพาน เขียนแบบผสมแนบแห่งพระปิ่นเกล้า
Bike for Dad นะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะชาวไทยทั่วประเทศเลยนะคะที่จะมาร่วมกับกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ซึ่งตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ
และรองรับการเดินทางเชื่อมต่อ ระหว่างทางฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีนะคะ
เราพาท่านผู้ชมมาที่ลานวัฒนธรรมของจังหวัด
ทั้งยังเป็นจุดเชื่อมต่อโครงการพระราชดำริตามแนวจตุรทิศด้วย
Pattani นะคะเพื่อมาพบกับกิจกรรม
จากแนวคิดในการสร้างที่เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล
Bike for Dad ของทางจังหวัด Pattani นะคะที่เขาได้มีการเตรียมตัว และรวมพลกันอยู่ที่ลานวัฒนธรรมแห่งนี้ เพื่อขับจักรยานไปพร้อมๆกันในทั่วประเทศเลยทีเดียวสำหรับเคเบิลทีวีค่ะเราก็ทำการเกาะติดให้ท่านผู้ชมได้รับชมในรายการนี้ค่ะ
กรุงเทพมหานครจึงได้อัญเชิญพระราชลัญจากรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์เป็นต้นแบบในการออกแบบทางสถาปัตยกรรมด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็เปิด
ชมคะนอกจากกิจกรรมของการปั่นจักรยานในวันนี้แล้วนะคะ
เข้าสู่ถนนย่านเมืองเก่าโรงสีแดง
ทางจังหวัด Pattani ค่ะก็ได้มีการจัดในส่วนของนิทรรศการนะคะถึงกิจกรรมทั้งหมดนะคะที่ทางจังหวัด Pattani ได้มีการเตรียมงานนะคะ
ผ่านถนนกำแพงเมืองสงขลาเข้าแยกพระพุทธศรีสงขลานครินทร์กลับศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะ นักปั่นที่สงขลานะคะลงทะเบียนทั้งสิ้น 12,662 คนค่ะ
รวมทั้งในส่วนของการ กิจกรรมนิทรรศการส่งเสริม 88 พรรษาพระมหาราชาด้วยเช่นกันค่ะตอนนี้เราจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปชมในส่วนของนิทรรศการและอีกสักครู่ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปพบกับกิจกรรมการปั่นในครั้งนี้ค่ะของทางด้านจังหวัด Pattani ค่ะ
ค่ะในจังหวัดขอนแก่นนะคะขอนแก่นก็ใช้ระยะทางสิ้นที่ 9 กิโลเมตรเช่นกันค่ะ เริ่มต้นที่ศาลากลางจังหวัดนะคะ ผ่านสถานที่และก็แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญภายในตัวเมืองแล้วก็รอบๆ
เดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่และรัก
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านพ่อเมืองจังหวัด Pattani นะคะ
ญบุรี ขออนุญาตนะครับ ผู้
สวัสดีค่ะท่านคะ
เข้าร่วม
ค่ะช่วยเล่าถึงการจัดเตรียมตัวใน
กิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะฮะ
ครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับก็
จะมีพิกัดการถ่ายภาพเมื่อท่านเข้าสู่นะฮะ
ขณะนี้ทาง Pattani ก็พร้อมแล้วนะครับ ขณะนี้นักปั่นก็มาอยู่ในลานวัฒนธรรมเต็มไปหมด
บริเวณดังกล่าวเนี่ยท่านจะได้ acting นะ
วันนี้ก็ที่ลงทะเบียนไว้
อาจจะไม่มีการเกาศีรษะ
6,000 กว่าคนนะครับที่จะมาร่วมปั่น
หรือว่าทำอากัปกิริยาที่ถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยไม่สวยงามงั้นท่าน acting action ได้เลย
เพื่อพ่อในวันนี้นะครับก็ บรรยากาศก็ คึกคักแล้วก็ตอนนี้อากาศนี่ Pattani อากาศดีมาก
จุดที่มีพิกัดการถ่ายภาพนะฮะ
นะครับมี
ก็คือลานศิลปวัฒนธรรม
แดดออกนิดหน่อยแต่ว่ามีลมพัดตลอดนะครับ ก็ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วเดี๋ยวกำลังรอ
สะพานรัตนโกสินทร์นะครับไม่ใช่สะพานโกสินทร์นะ
เวลาความพร้อมที่ส่วนกลาง
แล้วก็ไม่ใช่ลานวัฒนธรรมนะครับลานศิลปวัฒนธรรม
นะครับหลังจากนั้นก็จะทำพิธีปล่อย
ในด้านของความปลอดภัยนี้ทางจังหวัดได้มีการเตรียมวางแผนอย่าง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
ก็
Pattani เขต 1 สวนสมเด็จ
ในตอนนี้ทางกองกำลังทุกฝ่ายของฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารแล้วก็กองกำลังภาคประชาชนก็ได้
พระ ลูกพระบิดา
ดูแลเส้นทาง เราเส้นทางเรา
โรงเรียนหน้ามอนะครับหน้ามอ
ดูแลไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
โรงเรียนหอนาฬิกา
นะครับดูแลตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนก็ดูแลตลอด
ของเทศบาลนะฮะ สะพานเดชามัสยิดกลางซุ้มตะลุโบีมัสยิดลือ
วันนี้สองข้างทางนี่จะม ในเมืองนี่จะมี
สี่แยกพิธานวัดหัวตลาดศาลเจ้าแม่สะพานศักดิ์เสรีและที่ลานศิลปวัฒนธรรมแห่งนี้ครับจะเป็นการบันทึกภาพ
พสพชมีอล มีอปพรมีอะไรต่างๆนะครับ ออกมานอกเมืองเราก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน
นะฮะเป็น
ผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็
การบันทึก อย่างเป็นทางการครับ
ชลบ ต่างๆออกมาดูแลเส้นทางตลอดเส้นทางที่
พิษณุโลกครับตอนนี้พิษณุโลก
ทั้ง 29 กิโลครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านคะ
เราก็ใหญ่สุขเพียงใดที่เธอกับฉัน
นายแพทย์อดิศักดิ์งามขจรวิวัฒน์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญรักษ์ Pattani ครับก็รู้สึก
ทุกคนเตรียมฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศตามภูมิภาคกันบ้างนะคะซึ่งก็คึกคักไม่แพ้กับในกรุงเทพมหานครค่ะ
ดีมากเลยนะฮะได้มี โอกาสได้มาร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพ่อของเราพ่อของแผ่นดิน ก็คิดว่าส่วนหนึ่งที่เราจะแสดงออกได้นอกจากการเป็นข้าราชการที่ดีแล้วก็นี่เป็นสิ่งที่เราแสดงออกให้เห็นว่าเรามีความจงรักภักดี
กลับไปดูที่เชียงใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่คุณเกศยาได้ บรรยายไปเมื่อสักครู่นะคะว่าก็ใช้ระยะทาง
นะครับต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ครับ
ครับตอนนี้ที่เชียงใหม่ครับ ที่การถ่าย
นฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันเรา
เปิดกรวยกระทงใบตองดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายเครื่องราชสักการะขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับผม5 4 3 2 1ครับ
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite our hearts and they make the world a better place with our love.
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管路途有多遥远，冲向那蓝天。踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管是多么的遥远，让你和我的爱奔向蓝天。
หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน
จักรยานก็คงเหมือนกัน ขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ Ride a bike, hey let's go 踩着脚踏车 Let's unite your hearts today 让你和我的爱无限蓝天。
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน不管是多么的遥远 Make the world a better place ปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา รวมความรักของทุกคน เพื่อพ่อ ของเรา
สุภชัยลิมจุฑามาศพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัด Pattani นะครับ
สถานีนะคะเริ่มไปตามทางที่กำหนดไว้เข้าสู่ถนนแจ้งสนิทจากศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังใหม่ไปกลับ 29 กิโลเมตรค่ะ
ครับ ก็ได้มาร่วมกิจกรรม ปั่นเพื่อพ่อนะครับ ก็ในวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้มีกิจกรรมที่แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะครับขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญครับ
สำหรับจังหวัดจันทบุรีก็ผ่าน จุดสำคัญทั้งสิ้น ตลอดระยะทาง 29 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลูกมาทำอะไรครับ
จัดไว้ให้นะคะ
Bike for dad โอ้โห
แล้วก็
Bike for dad ค่ะท่านผู้ชมคะ
ภาพปัจจุบันกลับมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ